หวานยำแรง
อันนี้อันนี้หวานนี่ได้ไหมเด้อ หวานนี่ได้ไหมเด้อ
ได้ใครยังลุงเนี่ย
ตุ้ยตุ้ย
โอ้ยใคร
เอาไปไหนมัน
ทำว่าพ่อใหญ่น้อยเราอยากเลยเฮ็ดให้เรา
แซ่บ
เตี้ย
เฮ้ยซีมลองเบิ่ง
เอ อพี่น้องมาเบิ่งเอา
นี่แก้ว
เอาเอาห่อบักพร้าวด้วยนะเอาไข่หำห่อข้าวโอ้ไข่ไข่หลัง
แก้ว แก้วคือแขนแต่ไม่น้อย
นี่ล่ะก็มันแซ่บอ่ะ
นี่พี่น้องบักพร้าวพี่น้องมันเป็นบักพร้าวอยู่ทั้งต้นนะครับบักพร้าวงัวครับ
บัดนั้นจังไปเอาบีน้ำเพิ่น
เดี๋ยวบีใส่มันก็จะเจ้าเขียดตัว
อืม
ปีน้อยใส่ความ
เออเออ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีเปิดพิสดารพี่น้องมาเบิ่ง
เราเราเฮาอดบ่ควรเลยเสีย
แล้ว
บ่เปิดพิสดารเด้
อดเอาเอาขวดมาดมก็ได้
สมมติสมมติขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
เอาเพียงละ
ไปซื้อเอาไหมตัว
เอาเพียง
บ่ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้บ่ไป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 ดอกบ่มีคน บ่ไปก็ได้ดอก
อย่าซอยหลายนะมีผู้กินของ
เออ
ซอยคน
ไปน้อยเราสิ
โอ้เป็นแต่แซ่บตัวนี้
กินหำ
เย่ต้นน้อยหลายไม่เจ็บ
ตอนใหญ่ๆสิไปน้อยเออ
เพียงหนึ่งเลยแล้ว
เอาตอนนั้นนะ
เพียงหนึ่งมันจะยอดวิวหลาย
ว่าให้พ่อน้อยลองเบิ่งอบตอย่าปากเจ้าอยู่ซื่อซะเกินเพิ่นสิแสดง
ซอย ซอยป่าบ่แสดงบ่แม่นแสดงอยู่น่ะ
น้ำยับปากจะได้ขาแล้ว
บ่แม่นแสดงเด้อครับกินแต่ใด
เอาพ่อน้อยลูกโดดโอ้ยเอาพ่อน้อยเอา ซีเบิ่ง
อย่าทายหน้าเด้อ
อืม
ทำยังไงสู้เลยไหม
ใจเราเป็นยังไง
มันเป็นยากนะครับคนนะเนี่ย
อืม วันนี้
ทำยังไงสู้
พ่อใหญ่น้อยเจ้ากินหยังพ่อใหญ่น้อย
กินกินไข่ครับกินไข่งัวกับ
วันนี้พ่อยามไก่ไก่ซีม
แม่
ไข่งัว
เอาพร้อมกันเอา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไข่งัว
คือกักพี่น้องบุญอ่ะ
แซ่บจักหน่อย
น้ำลายตากล้องก็ไหลแล้วพี่น้องเบิ่งเอา
เกี่ยวบ่เสียบ
เกี่ยวเขาใส่บีมาบ่
ใครอยู่
เอาไข่เดียวพอเนาะเฮา
ประเพณีการกินของอีสานครับนี่อย่าไปดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
บอกครับบอกครับ
มะพร้าวใส่หำ
ดูพี่น้องเบิ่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 งกินแบบสดๆครับแซ่บๆครับ
เนี่ยนี่ไปคืออยู่เดี๋ยวเขาเนี่ย
วิธีการกินของอีสานพี่น้อง
ข้าวที่มึงอยู่
นี่ครับ
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
นี่แหละครับคู่แฝดบอกบ้าวเท่า
นี่ครับคู่แฝดเบ้าเท่าพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย เพิ่นมาได้เมียทางบลบือพี่น้องคู่แฝดมาจากอุบลบ่ล่ะเพิ่นมาอยู่บลบือเนี่ย
อัน ดีแล้วไปครับ
เดี๋ยวจะฟ้า เอาไฟน้อยเจ้าอ่ะ
ส่วนกี่น้อยมาจากไหนวะ
เอาเอาเอาไปน้อยจัดการไปน้อยโชว์โชว์คำเป็นไง
เออไฟน้อย
เอาร้านสิร้านเสือน้ำเลยเหรอปะเนี่ยใต้ใต้หอดร้านนี้
มันบ่ถูกใส่หำดอก
อย่าด่ามาได้อพี่น้องของอยู่ของกินของอีสานครับเอาครับอ้ำเอ
แต่มัน แต่มันค่อยอยู่ มันมัน้
ยพี่น้อง
อืม
เสียงไหน
อยู่ไหนพี่น้อง
ข้าวขอตา
เกี่ยวเสียบบ่
ใช่ไหมใช่ใช่
นี่ยังก็ป้า
เอาครับ
เอาเอาเอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาครับ
ใช่ไหม
แอดมินกันน้ำลายไหลแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ไข่มันข้าวไข่มันยังค่อยอยู่
โอ้บ่ กินมันมัน
ตอนจะเป็นอย่างเมียวะอยู่ก่อนเมีย
ของอยู่ของกินพี่น้องของอยู่ของกินอีสานบ้านเฮาครับอย่าดราม่าเด้อพี่น้องนี่นะครับ กินแบบสดๆนี่เสียน่ะ
มันนี่ขึ้นยามเว้นเด้อ
เสียอยู่
ข้าวพอดีบ่บ่
อันนี้ไข่พี่น้องไข่ไข่เนี่ย
เข้าอย่างไม่ได้
ไม่อยากไปไหนพอดี
เอ
อันนี้พ่อ้
ยของแท้เลย
พ่อยามบ่เคยกินจักเที่ยสิน้ำห้อยพ่อน้อยคือดอก
ตุ้ยตุ้ยแก้วหลายๆได้ไหมตุ้ยแก้วสีหลายตุ้ยสีแดงๆน้อยเอาไหมตุ้ยเงี้ยๆจักว่าเนี่ยตุ้ยตุ้ยสีแดงๆ
ไข่อ่อนยังแซ่บเลย ไข่อ่อนมั้ย
หยาบ
คุยคุยคุย
เดี๋ยวกินมาแล้ว
คุยสีแดงๆ
กินอยู่เดี๋ยว
เอาขี่ออนมาเทศเลยแล้วสวดไปทางนี้
เอาเอ้ยพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องอย่าด่ามาเด้อครับของอยู่ของกิน น้ำลายแอดมินก็ไหลแล้วหางกินบ่เปลี่ยน
เอาให้ไฟน้อยอันนั้น น้อยคืออันนั้นจังน้อยเนาะจะให้ไฟน้อยไหม
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่
เอาไหมเอาไหม
ครับมึงมึงกัดนะ
ไปเดี๋ยวผมลองไปเนี่ย
ที่มือจ้ะ บ่บ่
เขียนตายข้าหรือคันคอกันคือหยายคนนี้
ไม่เดียวในเสียเพื่อน ในเสียเพื่อน
ๆสดๆพี่น้องสดๆจากเขียงครับสดๆจากเขียงได้นี่นี่เขียงเขียง
ทำเพื่อนพี่
ไปหามันหวาน
เขียงเขียงครับนี่นะครับเขียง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 
ทำหมัน
ค่อยดีเลย
สดจากเขียงครับพี่น้อง
มันกินง่ายกว่านั่นเดจอน
บ่
กินง่ายกว่ามัน
สดจากเขียงครับ
ทำยำแบบพลังมัน
สดๆเลยพี่น้องดึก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 เลยพี่น้องเบิ้งอ๋อสุดยอดครับ
ทำนี่มัน เพื่อนเราไปเพื่อนที่ทำไหม
พ่อน้อยว่าดีกว่าไว้อากาพะนะ
อาหารอีสานบ้านเฮากับ
กินแล้วไปกวนลูกกวนเมียยามมื้อเว้นบ่ดี
สุขีงัวพี่น้องสุขีงัวครับมาเบิ่งสุขีงัว
รบกวนนะตักวาวไว้หรอก
สุขีงัวครับ
ขนาดบ่มีเหล้ากินยังกินได้พ่อน้อยคนบ่กินเหล้า
มันจะพ่อยดีเลยข้าวบอกแค่หามัน
สุขีงัวครับ กินแตะน้ำได้พี่น้องนี่กินแตะน้ำแก้มครับอันนี้นะนี่บ่มีเหล้าครับ
เออเหล้าบ่มีเลยครับกวดเหล้า
ตัวไอ้ตัวเนี่ย
กินแตะน้ำครับอัน
กวดเหล้าเด้อครับ
ว่ามันตัวน้อยไหม
สุขี
ยำง่ายกว่าเนี่ยมันหวานเนี่ย
กินเบิ่งกินเบิ่ง ยายเป็นตัวได้หลานกิน
อืม
นี่สิพ่อ
ยายเป็นตัวได้เหงาเลย
แต่ที่มันได้กินกี่เดียว
ขอขอซะมา
เจ๊ครับ
ขอขอสักครู่เนี่ย
เขา อ่า
ไอ้พี่หกยางไปซื้อตัว
เพียงไหนหลาน เพียงไหน
ไก่นิ่มไม่ได้ปะเนี่ย
ไปเขาก็ได้ เออ
เพียงไหน
นิ่มดี
นั่นว่าแล้วตัว
กี่ยางตัว
ว่าจะติดใจตัว
ไปพัน วันนี้เพิ่นสิว่า
ครับ
ไปขางว่าใส่ไว้พยายามพาหมู่ไปดอกกินฮอดเล็บน้อย
ไปไปไป
กินฮอดเล็บน้อยสิว่า
นิ่มเลยเลย
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
เอาหมูนี่ห่อไว้ล่ะ
เอาแงกเอาแงกยายเพิ่นได้ตัวได้เอาไปหลานลองเบิ่ง
เพิ่นบ่เอาอีกแล้วพอทำนี่ล่ะ
แค่ตับเลย
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังน้อยเนี่ย
ยังบ่ข้าว ตับ
เออผูกข้าวอ่ะ
แปลวตัว
วันนี้นะ
กินอ่ะ
ครับบ่ใช่ก็แค่ทำเนี่ย
น้อยว่ากิน
ไม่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 
หากินบ่ได้มันง่ายจังกินนี่มันยาก ตัวเดียวมีอันเดียวมี
นี่แหละตัวเดียวเดียวเพิ่นว่า
มันหยาบดิเพิ่น
เพียงไหนหลาน
สิ้น
เดี๋ยวให้
เพียงไหน
เดี๋ยวให้นุ่มเพิ่นจักหน่อยกันเนาะ
ลื่นลงละลายในคอขาดอยู่เลย
ละลายเลยเพื่อนเนาะ
ละลายในปาก
อืมอย่างนั้นแล้วยามเด้อบัดนี้พี่น้อง
มันจับดีๆบ่ได้ยำ
อันนี้มัน
นี่แหละพี่น้อง
เนี่ยแต่แต่ก็เดิน
จะได้หยำเลย
ตัวเดียวตอนเดียวคือเพิ่นว่าเนี่ย
อันมันหยาบดิเพิ่นเนี่ยหยาบอีหลีตีนอันเนี้ยมันมันบ่คือตีนกระโปงเด้
อันนี้ต้องย่าง
มันมันหยาบ
กินเนี่ย
เอาให้ ให้โซเฟอร์เพิ่นซิมจักหน่อย
อยู่นี่ดีกว่า
เอ๊ะพาลูกพาหลานกินไข่เห็ดพอ
ซูชิเนื้อครับซูชิเนื้อซูชิไข่
นี่แหละมันมาถามว่าไปกินบ่แล้วหรอก
ถ้าลูกหลานกินเผ็ดตัว
พยายามบ่เคยกินจักเสียเห็ดพอน้อยจับนุ่มจอนกินก็เลยซิมเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานซิดอก
อ้ำ
ยังไม่รู้ เพื่อให้ได้ค้นตัวได้
โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็เนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่องคนแปลงดินครับ
ต้องนี้
ไว้หน่อยอย่าครับนะ
คนแปลงดิน
คนแปลงดิน
ทำยังไงทำยังไง
เอาอย่าครับหนึ่งเออ